นี่ฉันทำเวรทำกรรมอะไรมาเนี่ยป้าฉันก็ต้องมาเจอลูกสะใภ้อย่างแก
แม่ แม่เป็นไรไหมลุกขึ้นมาก่อน
ลูก ใครสั่งให้แกไปทวงเงินกับลูกสาวฉัน ฉันพูดกับแกอยู่ไม่ได้ยินหรือไง หูตึงเหรอ
แม่เป็นบ้าอะไรเนี่ย เงินของหนูหนูจะขอเมื่อไหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของหนู
นี่เขาเรียกว่าขอเหรออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทวง ก็แค่เงินสองแสนบาททำไมต้องไปทวงต่อหน้าคนอื่นเขาเยอะขนาดนี้ ทวงซะขนาดเนี้ยแกไม่อายแต่ฉันอายฉันอายชาวบ้านเขา
อายเขางั้นเหรอหนูก็แค่ขอเงินของหนูคืนมันน่าอายตรงไหนคนที่ยืมตังไปแล้วไม่คืนต่างหากที่ต้องอาย
โถ โถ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  คืนเงินแกอย่างนั้นน่ะเหรอ อย่างแกเนี่ยนะ วันวันอยู่แต่บ้านจะไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แล้วยังจะมีหน้ามาพูดอีกว่าเป็นเงินของแก
แม่คิดว่าทุกคนจะทำตัวเหมือนลูกสาวแม่งั้นเหรอ วันๆไม่ทำอะไรแบมือขอแต่เงินนี่เป็นเงินของหนูที่ได้จากการขายออนไลน์ ใครจะไปเหมือนลูกสาวแม่อายุจะสามสิบอยู่แล้ววันๆไม่ทำอะไรเกาะแม่กินไปวันๆ
แกนี่มัน นี่ฉันทำเวรทำกรรมอะไรมาเนี่ยป้าฉันก็ต้องมาเจอลูกสะใภ้อย่างแก
แม่ แม่เป็นไรไหมลุกขึ้นมาก่อน
ลูก
นี่คุณ คุณอยากทำให้แม่ผมโมโหได้ไหม
ทำให้แม่คุณโมโหงั้นเหรอแม่ต่างหากที่เป็นคนมาหาเรื่องฉันก่อน แม่แม่แสดงดีมากเลยนะ ทำอย่างกับหนูเป็นคนทำร้ายแม่งั้นแหละ
โกยแค่เงินสองแสนคุณต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณพูดง่ายเนาะเงินสองแสนคุณหาทั้งปีคุณหาได้ไหมบ้านหลังนี้ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ฉันซื้อให้ป่านนี้คุณไปซุกหัวนอนอยู่ที่ไหนแล้ว
ไม่ว่าจะยังไงนั่นมันน้องสาวผม
ถ้าฉันไม่เห็นแก่ครอบครัวนี้นะเงินสองแสนแม่คุณจะเอาไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคุณจะช่วยน้องสาวคุณฉันไม่เคยว่า แต่ต้องไม่ใช่เอาตังไปใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้ซื้อกระเป๋าซื้อเครื่องสำอางแม้กระทั่งซื้อของเล็กๆน้อยๆน้องคุณก็ต้องมาเอาตังจากที่บ้านหลังนี้นี่น้องคุณคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นธนาคารหรือไง
แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกันน้องผมเพิ่งได้งานใหม่ต้องใช้รถไปทำงานรอแกมีเงินแล้วเดี๋ยวแกก็มาคืนเอง
คืนงั้นเหรอ ทุกครั้งคุณก็พูดแบบเนี้ยแล้วคุณเคยเห็นน้องคุณมาคืนบ้างไหม คุณดูฉันสิตอนคุณไม่อยู่ฉันไปไหนมาไหนฉันก็ต้องนั่งรถเมล์อยู่เลยและแบบนี้คุณไม่สงสารฉันหรือไง
พอพอพอผมขี้เกียจเถียงกับคุณแล้วคุณกล้าพูดไหมเวลาคุณกลับไปบ้านแม่คุณไม่ได้เอาเงินไปให้พ่อแม่คุณเลยเหรอ คุณตอบมาสิไม่ต้องมาทำหน้าตาใสซื่อใส่ผม
คุณเลิกทำตัวน่ารังเกียจแบบนี้ได้แล้ว เมื่อก่อนพ่อแม่ฉันช่วยเหลือครอบครัวเรามาไม่น้อย ฉันจะเอาเงินให้พ่อแม่ฉันมันจะไปเป็นอะไร อีกอย่างเงินพวกนี้เป็นเงินที่ฉันหาเองโดยที่ไม่ขอคุณแม้แต่บาทเดียว ตอนแรกฉันกะจะอธิบายให้คุณฟังแต่ตอนนี้คงไม่แล้วแหละ คุณมันก็เหมือนแม่คุณนั่นแหละเห็นแก่ตัว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าคิดแม้แต่จะเอาตังค์ฉันแม้แต่บาทเดียวถ้ายังทำตัวแบบนี้ล่ะก็อย่าหาว่าฉันไม่ไว้หน้าพวกคุณ